เอาแล้วประจำเดือน อย่าอย่าอย่าพูดงี้ อย่าโทรมาเวลานี้เข้าใจเปล่า
เปิดดิ
ปวดท้องเข้าห้องน้ำอยู่
เปิด เดี๋ยวนี้หรือจะให้กูถีบเข้าไป
ทำไม
หรือจะให้กูถีบประตู
เข้าห้องน้ำอยู่
ยังไงเปิด
อะไร เรื่องอะไร
กูได้ยินหมดแล้วมึงจะพูดไหม
ได้ยินว่าอะไรพูด
มึงจะพูดไหม
อ่ะได้ยินว่าอะไร
กูจะดึงให้คอขาดมึงจะพูดไหม
ได้ยินว่าอะไร
ประจำเดือนไม่มาคืออะไร ไม่ต้องโทรมาคืออะไร
เออก็บอกว่าถ้าว่างเดี๋ยวโทรไปเอง ไม่ต้องโทรมาพี่ไม่ได้เป็นคนทำนะ
มึงไม่ได้ทำแล้วมันจะไม่มาไม่มาไม่มาได้ยังไงนี้ เชิญ ไปเอาของมาใส่กูไม่มีอะไรจะพูดกับมึง ไม่มีเลย
ทำไม
รถมึงห้ามเอาไป
คนครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับทุกคนผมจะมาสารภาพก่อนที่ผมจะไปบอกกับบีก่อนที่บีจะรู้นะครับผมจะบอกกับทุกคนก่อนละกันว่า ผมอะ ได้ไปแอบมีความสัมพันธ์กับ ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็ เกิด พลาดท้องขึ้นมาผมต้องทำไงดีครับทุกคน ถ้าบีรู้เรื่อง ทุกคนว่า ผมจะโดนอะไรบ้างผมเลยอยากจะมาแบบสารภาพกับคนก่อนว่า ผมควรจะต้องทำยังไง ถ้าบีมรู้เรื่องนี้ โอ้ยสัตว์เอ้ย เห็นผมหัวเราะอย่างนี้ทุกคนน่าจะรู้นะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงผมจะแกล้งมันแกล้งแบบว่า มีผู้หญิงปริศนาโทรเข้ามาแล้วมาบอกกับผมว่าพี่หนูท้องพี่ต้องรับผิดชอบหนูนะอะไรเงี้ยแต่ผมแบบไม่ได้คุยกับใครจริงจังนะแบบ feel แบบคุยทิปอะ ทุกคนว่าถ้าบีมันรู้ความจริงผมจะเป็นยังไงเออเอาสินะทุกคนรู้อยู่แล้ว <sighs> กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยหาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้วผมก็อยากให้ทุกคนแบบบันเทิงสนุกสนานไงผมจะเจ็บตัวก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยก็คือแบบ หนุกหนาน ก็คืออยู่บ้านว่างๆอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยก็เลยนึกออกเลยหรือจะเป็น feel นี้ดีวะ อยากรู้ว่ามันจะแบบมันจะยังไงถ้ามันได้รู้อะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนเริ่มแผนดีกว่าไม่พูดเยอะแผนประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ จะได้มีกำลังใจ เจ็บตัวต่อไป
Two thousand years later.
ไอ้ ไอ้ทำยังหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเฮ้ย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  เฮ้ยมึงไม่นะ มึงไม่นะ เออ นั่งลง
อะไร
นั่ง
อะไรกัน
นั่งลงยัง อย่าอย่างงัดนะแต่มันฟันแตกมันเหนียว ปิดประตูตีแมว ห้องห้องเนี่ยไอ้เจ้าเออล็อกเออเออ เออ ไอ้ไม่ได้เราเหนื่อย ไม่ได้เราเหนื่อย ใส่ชาร์จอยู่ไหนวะ ใส่ชาร์จอีกอันเดียวอันใหม่อันอันยาวอะ
ในกระเป๋ากระเป๋าพี่อ่ะ
เตอเตอเตอ อย่ากัดเลงเดี๋ยวฟันแตก เป็นไร
เปล่า
ตึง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  ตึงตึงตึง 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 ตึงใคร ฮ่าฮ่าฮ่าจ้า ฮ่าจ้าเดี๋ยวแม่แกะสายนี้แป๊บนึงได้ไหมล่ะแกะสายนี้ก่อนได้ไหม โอ้จ้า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 เอามาแยกแยก
เข้าแผน
อุ้ย
หรอ
เดี๋ยวให้
โทรมาทำไม
ไม่ให้หรอ กันไกรอยู่ไหน
อะไรนะ ไม่แล้วโทรมาทำไมพี่บอกว่าไม่ให้โทรเวลานี้ไง เออหนูเราก็รู้อยู่ว่าเออ ตอนนี้มันโทรไม่ได้เวลานี้มันไม่ได้จริงๆบอกไม่รู้กี่รอบแล้วว่าอย่าโทรมาตอนนี้ อ้าวแล้วประจำเดือนไม่มาเกี่ยวอะไรกับพี่อ่ะ อย่าอย่าอย่าพูดงี้ อย่าโทรมาเวลานี้เข้าใจเปล่าพูดทำไมไม่ฟังกันบ้างวะบอกเนี่ย เออก็พูดอยู่เออเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวโทรไปเอง เออก็บอกว่าถ้าว่างเดี๋ยวโทรไปเอง ไม่ต้องโทรมา ทำไม อะไร แล้วมันไม่เกี่ยวเลยประจำเดือนไม่มาไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยอย่ามามั่ว
เปิดดิ เปิดดิ เปิด
ไหล
เปิดปกติไม่ล็อกนะล็อกทำไม
ปวดท้องเข้าห้องน้ำอิยู่
เป ด เดี๋ยวนี้หรือจะให้กูถีบเข้าไป
ทำไม
หรือจะให้กูถีบประตู
เข้าห้องน้ำอยู่
ยังไงหรือจะให้กูทุบให้แตก
พี่ปวดท้อง
หนึ่ง มึงจะเปิดไหมสอง ถ้าสามกูตีเลยนะ
ทำไมพี่ปวดท้อง
เปิด
อะไร คืออะไร
มึงคุยกับใคร
คุยกับใครล่ะ คุยกับเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่ปวดท้อง
เพื่อนเหี้ยอะไรประจำเดือนไม่มา
อะไร
อย่าหล่อแล่ กูจริงจังกูซีเรียสอย่าตลกอย่ามาทำเป็นยิ้มกบเกลื่อนหรือทำรอยยิ้มส้นตีนเนี้ยของมึงออกมาให้กูเห็น กูถามว่าใคร
ทำไม ก็คุยกับเพื่อน
เพื่อนเหี้ยอะไร ใคร
คุยกับเพื่อนมันโทรมาเล่าเรื่อง
มึงจะพูดไหม
แฟนมันให้ฟัง
มึงจะพูดไหมกูได้ยินหมดแล้วมึงจะพูดไหม
เรื่องอะไรอ่ะ ได้ยินว่าอะไรอุ๊ย
มึงจะพูดไหม
อ่ะได้ยินว่าอะไร
กูจะดึงให้คอมึงขาดมึงจะพูดไหม
ได้ยินว่าอะไร
ประจำเดือนไม่มาคืออะไร ไม่ต้องโทรมาคืออะไร กูคุยพยายามคุยกับมึงมีเหตุผลนะกูไม่ใช้อารมณ์เลย พยายามมีเหตุผลนะ มึงก็พูดมา
ก็ เออเพื่อนมันโทรบอกว่าไอเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยมันไม่ที่มึงพูดมันไม่มีเกี่ยวอะไรถึงเพื่อนมึงเลยสักนิดเดียว
ได้ยินว่าอะไรอ่ะ
คือมึงจะไม่พูดใช่ไหมล่ะ
ก็ได้ยินว่าอะไรอ่ะ
แล้วมึงพูดว่าอะไรบ้างมึงเป็นคนพูดอ่ะมึงรู้อยู่อยู่อยู่ในใจมึงดีว่ามึงพูดอะไรออกมากูได้ยินตั้งแต่มึงเข้าไปอ่ะ คืออะไรพูดไม่รู้เรื่องบอกไม่ต้องโทรมาบ้าหรือเปล่าประจำเดือนไม่มาเกี่ยวอะไรกับพี่คือ คนมีเพื่อนเขาพูดกันแบบนี้หรอ ว่าไม่ใช่หรอวะ
อยากรู้อะไร
กูไม่อยากรู้อะไรกูได้ยินหมดแล้วกูไม่อยากรู้อะไรแล้วกูไม่อยากถามหาเหตุผลหรืออะไรเลยมึงช่วยเก็บของออกไปจากบ้านได้ปะ
ทำไม
กูบอกแล้วเรื่องเดียวสิ่งเดียว ที่กูไม่ยอมคือเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องมีคนอื่นหรือเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องที่กูยอมไม่ได้
ก็ไม่ไป
มึงเชิญออกไปค่ะจากบ้านกู
เรา ก็พี่ไม่ได้
ปกติเคยเป็นบ้านมึงกับกูตอนนี้เป็นบ้านกูคนเดียวมึงไปเลย
พี่ พี่ไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ
มึงไม่ได้ทำแล้วมันจะไม่มาไม่มาไม่มาได้ยังไงหือ หือ
มันอาจจะซีซัวก็ได้ใครจะรู้อ่ะ
หือ ซีซัวอะไรของมึง
ก็พี่ไม่ได้เป็นคนทำมันอาจจะพูดมั่วๆก็ได้เพราะว่าพี่อ่ะ
แค่มึงคุยกับมันมึงก็ผิดแล้วถูกไหมแค่มึงคุยกันมึงก็ผิดแล้วถูกไหม
แล้วทำไมไม่ฟังกันก่อนล่ะ
ออกไปกูไม่ฟังมึงออกไปมึงเอาชุดอะไรของมึงจะเอาเสื้อเอาอะไรมึงเอาไปเลยมึงเตรียมของมึงไปให้หมด ลูกมึงไม่ต้องเอาไปสักตัวลูกกูหมากูแมวกูมึงไปซะมึงเชิญสมบัติมึงมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวอะ
ฟังก่อนสิ
ไม่ฟังเอาโทรศัพท์มึงอยู่ไหนเอาไปเชิญและห้ามอะไรออกไปเลย
จะไม่ฟังมั้งเออแทนที่จะแบบว่าเออถามก่อนว่าใครหาเหตุผล เออบางทีมันก็โทรมามั่ว
เฮ้ย ได้เหรอวะ
ตอแหล ตอแหลตอแหลตอ What the fuck?
ได้เหรอวะมั่วๆได้เหรอวะโอ้โห มั่วมั่ว มึงอะมั่ว
เออยอมรับก็ได้แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พี่หรอก
แล้วใคร
พี่ประจำเดือนไม่มา
แล้วใคร
แล้วจะรู้มันไหม
มึงยิ่งพูดอะกูยิ่งหมั่นไส้มึงนะเว้ย
ยอมรับก็ได้
จริงๆกูยิ่งหมั่นไส้มึงมาก
ว่ามีเด็กอ่ะ
กูหมั่นมึงมากเลยกูพูดตรงๆโน้ตอนเนี้ยกูพยายามที่จะออกห่างๆมึง
ยอมรับก็ได้ว่ามีเด็กอ่ะแต่มันไม่ใช่ลูกพี่หรอกพี่รู้
แล้วลูกใครอ่ะ
แล้วจะรู้ไหมล่ะ
มึงจะรู้ได้ไงมึงจะรู้ได้จะรู้ไหมล่ะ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 อืมอืม
ไม่ฟังกันบ้างเลยเหตุผลนะ ไม่มีเหตุผลเลยว่ะพี่ก็บอกว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกพี่หรอก
มึงพูดมาสิ
ก็ทำไมก็พี่ก็บอกแล้วมันอาจจะมั่วๆก็ได้
โอ้ยอีเหี้ยคำว่าแบบมั่วๆมึงส้นตีนมากเลยกูจะบอกให้
ฟังกันบ้างดีเหตุผลนะมีอ่ะ มันไม่ใช่ลูกพี่หรอกพี่ก็แค่ผิดพลาดเล็กน้อยเอง
โอ้ยแค่พูดอะ ไอ้เหี้ย มึงไปเลย มึงออกไปเลย มึงจะเอาไปกี่ตัวมึงเอาไปมึงเอาไป มึงเอาไป ไป ไปซะ ไปซะ เชิญ ไปเอาของมาใส่กูไม่มีอะไรจะพูดกับมึง ไม่มีเลย
ทำไม
รถมึงห้ามเอาไป
ทำไมมาคุยกันดีๆก่อน ถึงจะต้องไล่เลยเหรอ
นี่เฮ้ย
ฮะ ก็คุยกันก่อนดีนั่งดีๆทำไมจะต้องไล่กันด้วยอ่ะเรื่องแค่นี้เอง
ไม่รู้ว่ารำคาญมากเลยอ่ะ ไม่มีอะไรจะคุย
เรื่องแค่นี้เอง
ไปเถอะไปมาหาแม่มา
ไม่ต้อง
ไปมาหาแม่ มา
เรื่องแค่นี้เองคุยดีก็ได้
ไปมา
เรื่องถ้าแกล้งคุยโทรศัพท์เองคุยดีก็ได้เออก็แกล้งคุยทิปคุยอะไรไปทำไมจะต้องแบบถึงขั้นไล่ออกจากบ้านด้วยวะ
มึงเป็นบ้าเหรอกูถามจริงๆมึงอยู่เฉยๆได้ไหมกูอ่ะไม่เถียงมึงเพราะพวกมึงมึงจะให้กูเป็นบ้าเหรอ หืม หืมจะให้กูเป็นบ้าเหรอหืมหืม
กูแค่แกล้งคุยแหละมึงเป็นอะไร
หืม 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 เป็นบ้าเหรอ
เป็นอะไรกูแค่
แล้วกันมา มึงสงสารลูกมึงไหม
กูแค่แกล้งเนี่ยมึงเป็นอะไรมึงได้ยินอะไร ฮะ
ประสาทจะเสียวะกูน่าเบื่อว่ะโน้ตอยู่กับมึงอะชีวิตมันมีแต่แบบ มัน ประสาทมันจะเสียจิตมันจะเสียมึงเข้าใจเป้า
ถึงนะตี้ ถึงแล้วคะ
อุ้ยไม่รำคาญ กูมึงมาชาร์จแบตดิเหี้ยฟิวหลุดเลย
ถึงละคะ
โอ้ยไม่จ้ะไม่จ้ะ
ถึงเลยค่ะ
ไม่ไม่จ้ะ
ถึงเลยค่ะเนี่ยเฮ้ยเจอคนหึงหนึ่งอัตราโอ้ เบา
มึงจะล็อกกูทำไมล่ะ
มึงไม่หรอกกูก็เจ็บไปเลย โอ้อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไม่ได้แดกกูหรอกกูร้องมึงมาแล้ว นี่แล้ว
ถ้ากูหลุดไปได้นะถ้ากูหลุดไปได้นะกูสัญญา
ไม่มึงอ่ะ คำคำพูดเลยที่กูอยากจะบอกมึงอ่ะ มึงอ่ะเก็บเสื้อผ้าให้กูเหมือนเดิมด้วยไอ้สัตว์แล้วมึงเอาเสื้อกูออกมาทำไม
กูไม่เก็บมึงเก็บเองปล่อย ไม่
ดีมาก
เออ
ดีมากลูกรัก
ไอ้อะคอยนี้ตลอดเลยเวลาเนี้ย
มีกรรมการด้วยวันนี้ถ้าไม่ได้ไอ้นะกูเจ็บยิ่งกว่านี้อีกบอกเลย
ชอบแย่
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ประสาทแดกมั้งมึงอะกูว่า ไม่ค่อยดีหรอกแหมไม่ไม่ใกล้เลยเนาะไม่กล้าอยู่ใกล้ไงกลัวไงกลัวฝ่ามืออรหันต์ไง